เข้าวัดได้บาป โบราณเตือนห้าข้อห้ามทำ เป็นเหตุให้มีเคราะห์ ชดใช้บาปใช้กรรม ซวยหลายภพหลายชาติ ท่านผู้ฟังคะ ชาวพุทธเราเข้าวัดก็เพื่อทำบุญสร้างกุศล พักผ่อนจิตใจให้สงบ บางครั้งก็พาลูกหลานคนในครอบครัวเข้าวัดด้วย แต่ท่านผู้ฟังคะ บางทีการเข้าวัด อาจสร้างบาปให้เราโดยไม่รู้ตัว หากเรารู้ก่อนว่าทำอย่างไรจะเป็นบาป เราก็สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ได้ เพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระในการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง จะได้ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม และถูกต้องตามกาลเทศะ คลิปนี้บัวบูชาจึงได้รวบรวมความเชื่อที่ว่านั้น ซึ่งอาจมีบางความเชื่อที่ชาวพุทธส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยทราบมาก่อน เรามาดูกันค่ะว่ามีข้อห้าม และข้อควรปฏิบัติว่าอย่างไรบ้างค่ะ ห้า ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด ความเชื่อที่หนึ่ง ต้องระบุชื่อทุกครั้งเวลาเรียกใครกลับบ้าน ท่านผู้ฟังคะ เวลาเราไปไหนมาไหนไกลบ้านกับผู้ใหญ่ เคยได้ยินผู้ใหญ่เรียกขวัญลูกหลานให้กลับบ้านไหมคะ การไปวัดก็เช่นเดียวกัน การระบุชื่อทุกครั้งเวลาเรียกกลับบ้าน ถือเป็นความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด ที่ควรปฏิบัติและสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดแล้ว ก็ยังมีสัมภเวสีหรือผีเร่ร่อน ที่ยังวนเวียนอยู่ในวัดอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเรียกใครกลับบ้าน ควรระบุชื่อให้ชัดเจน ห้ามพูดลอยๆเด็ดขาดว่ากลับบ้านกลับบ้าน หรือขึ้นรถเร็ว มิฉะนั้นอาจมีสัมภเวสีผีเร่ร่อน ที่ไม่ได้รับเชิญกลับมาด้วยนั่นเองค่ะ สอง เวลาจุดธูปเทียนไหว้พระ ให้จุดจากที่ทางวัดเตรียมไว้เท่านั้น ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องของการจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น เป็นความเชื่อที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น ให้จุดจากตะเกียงน้ำมัน หรือเทียนเล่มใหญ่ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ห้ามไปจุดเทียนต่อจากคนอื่นที่ปักไว้แล้วเป็นเด็ดขาด เพราะการจุดเทียนต่อจากคนที่ปักไว้แล้ว ก็เหมือนกับว่าเรารับเคราะห์ต่อจากเขานั่นเองค่ะ อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายที่ว่า อาจทำให้แขนเสื้อหรือชายเสื้อไปโดนไฟจากธูปเทียน จนทำให้ไฟไหม้เสียหาย หรือร่างกายบาดเจ็บได้ แถมยังไม่ยืนบังคนอื่นที่กำลังไหว้พระ ทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ สาม เวลาทำบุญสะเดาะเคราะห์ ห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตู ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ว่าห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตู เวลาทำพิธีสะเดาะเคราะห์นั้น คนโบราณเชื่อกันว่า ทั้งประตูและหน้าต่างเป็นช่องทางออกของสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดี หากเราไปนั่งขวางประตู หรือยืนบังหน้าต่าง ก็จะทำให้เราได้รับสิ่งอัปมงคล หรือสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ตัวได้ อีกอย่างยังเป็นการบังช่องระบายอากาศของวิหาร หรือศาลาอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ควรพาเด็กเล็กๆ ไปเข้าร่วมพิธีสวดสะเดาะเคราะห์เด็ดขาด เนื่องจากจิตของเด็กเล็กนั้นยังอ่อนต่อสิ่งอัปมงคลนั่นเองค่ะ สี่ ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้แล้วกลับมากินต่อ และไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องของการกินอาหารนั้น คนโบราณเชื่อกันว่า ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณนอกพื้นที่ชายคาของวัด เพราะสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนจะมากินอาหารเหล่านั้น และถ้าเรานำอาหารนั้นมากินต่อ ก็เท่ากับว่าเราไปแย่งอาหารของเขามา อาจทำให้สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนเล่นงานเราโดยไม่ตั้งใจได้นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเราไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ เนื่องจากอาจมีสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อน ที่ยังกินและหวงอาหารที่เขายังกินอยู่ ดังนั้นหากต้องการกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ให้รอจนกว่าพระจะเอ่ยปากอนุญาตเสียก่อนค่ะ และอีกประการหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนยังไม่ทราบก็คือ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระภิกษุเลี้ยงได้เฉพาะพ่อแม่เท่านั้น ส่วนที่เหลือถ้าต้องการจะเลี้ยงต้องเป็นวิทาสาโท คือเหลือจากพระฉันแล้วใช้แล้ว ไม่ใช่พระยังไม่ทันฉันไม่ทันใช้ ก็เอาไปให้เขา แล้วถ้าไม่ได้มีการอุปโลกน์ วิทาสาโทพวกนี้สามารถกินต่อจากพระได้ที่วัดเท่านั้น อย่าเอากลับบ้านเป็นอันขาด ถ้าพระมีการอุปโลกน์ ก็คือบอกกล่าวในท่ามกลางสงฆ์ของวัดนั้นแลว่า ถ้าเหลือจากการฉันของพระ ให้ญาติโยมเอาไปกิน เอาไปใช้ได้ ถ้าลักษณะอย่างนั้นจะไม่ผิด เอากลับไปกินที่บ้านของโยมได้ แต่ถ้าไม่ได้บอกแล้วโยมดันเอากลับไปกินต่อที่บ้าน โยมก็ติดหนี้สงฆ์ไป ดังที่พระครูวิลาสกาญจนธรรม หลวงพ่อเล็กสุธรรมปัญโย วัดท่าขนุน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้ตอบปัญหาธรรมะ หัวข้ออาหารเหลือจากการถวายสังฆทาน เอาใส่ถุงกลับบ้านได้ไหม ผู้ถามถามว่า เนื่องจากตอนเช้าจะมีการนำอาหารไปถวายที่พักสงฆ์ หลังจากที่พระท่านตักและฉันแล้ว ส่วนที่เหลือจะนำมาวางให้ญาติโยมกินกัน แล้วก็จะตักใส่ถุงแจกจ่ายกันไป โดยส่วนตัวผมไม่นำกลับ แต่จะมีบางครั้งผมไม่ได้ไปแต่เพื่อนไป ก็จะนำใส่ถุงมาให้ ผมไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรกับอาหารนั้นดีครับ หลวงพ่อตอบว่า เอาถุงกับข้าวฟาดหน้าเพื่อนไป เพื่อนจะได้จำว่าอย่าเอามาอีก เรื่องของวิทาสาโท ญาติโยมยังเข้าใจผิดอยู่กันมาก วิทาสาโทคืออาหารที่เหลือจากพระ ญาติโยมกินต่อได้ แต่อย่าเอากลับบ้าน เพราะพอเอากลับบ้าน คนที่เห็นแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็จะไปตำหนิว่า ไปเอาของสงฆ์กลับบ้าน โดยเฉพาะไปเอาของที่กูใส่บาตรกลับบ้าน ทำให้เขาเสื่อมศรัทธา และต่อไปเขาจะไม่บำรุงพระพุทธศาสนาอีก เท่ากับเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง โทษก็เลยหนัก เปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเจอไป เก้าสิบเอ็ด กัปเท่านั้น เพราะเอาของที่พระฉันเหลือแล้วกลับบ้าน ของสงฆ์ที่เหลือจากพระสงฆ์ฉันแล้วจะกินจะใช้ก็ตาม ให้อยู่ที่วัดจบเพียงแค่นั้น อย่าเอากลับบ้านอันตรายมาก ผู้ถามถามว่า ถ้าเขาเอามาใส่ชามให้เรา เราไม่ทราบว่าเป็นของวัดทำอย่างไรครับ หลวงพ่อตอบว่าชำระหนี้สงฆ์ไป ต่อไปก็สั่งไว้เลยว่าไม่ต้องเมตตา คราวหน้าอย่าเอามาอีก แต่ถ้าเขาไม่รู้ก็ไม่ต้องไปเถียงกับเขา ทนชำระหนี้สงฆ์ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ห้า เวลาไปวัดไม่ควรฉีดน้ำหอม แม้ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด เรื่องการไม่ฉีดน้ำหอมในยุคนี้จะค่อยๆจางหายไป แต่ทราบหรือไม่คะว่า เมื่อก่อนนั้นแทบไม่ค่อยมีใครฉีดน้ำหอมเวลาไปวัดเลยนะคะ เนื่องจากว่ากลิ่นของน้ำหอมบางชนิด ให้ความรู้สึกยั่วยวนต่อเพศตรงข้าม ทำให้อาจไปรบกวนพระ และกระตุ้นกิเลสตัณหาในเรื่องกามคุณ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากำหนัด ทำให้เป็นบาปโดยไม่ได้ตั้งใจ ถึงแม้ว่าการฉีดน้ำหอมเวลาทำบุญจะเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาถึงความสำรวม ให้อยู่ในกรอบกันนะคะ เอาเป็นว่าฉีดน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ เพื่อดับกลิ่นตัวน่ะได้ แต่อย่าฉุนหรือกลิ่นแรงจนเกินไป การเกิดกำหนัดของพระสงฆ์นั้นมีบันทึกไว้ในพระวินัย สังฆาทิเศษสิกขาบทที่หนึ่ง ภิกษุแกล้งทำให้อสุจิเคลื่อน ต้องสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษแปลว่า ความละเมิดมีสงฆ์ในกรรมเบื้องต้นและกรรมอันเหลือ อาบัติที่จำต้องปรารถนาสงฆ์ในขั้นตอนการพ้นจากวิบัติ ทั้งในเบื้องต้นและเบื้องปลาย อธิบายว่าเมื่อภิกษุล่วงละเมิดสิกขาบทที่เป็นสังฆาทิเศษแล้ว ต้องการจะพ้นจากอาบัตินี้ ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการออกจากอาบัติซึ่งเรียกว่า วุตฐานวิธี ที่ท่านกำหนดเอาไว้ตายตัวอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอน เริ่มจากการอยู่ปริวาส โดยมีสงฆ์เป็นผู้ให้ปริวาส หรือการอยู่ชดใช้ ให้มานัตและสงฆ์ต้องเป็นผู้ระงับอาบัติ คือต้องให้อัพภาน อันเป็นการสุดท้าย ในประเทศไทยเรียกวิธีการอย่างนี้ว่าการอยู่กรรม ในการอยู่กรรมนั้นสำเร็จได้ด้วยการทำของสงฆ์เท่านั้น โดยสงฆ์เป็นผู้ให้ปริวาส ชักเข้าหาอาบัติเดิมให้มานัต เรียกเข้าหมู่เพื่ออาบัตินั้น ให้คณะหรือภิกษุ สองถึงสาม รูป ซึ่งเป็นคณะทำไม่ได้ภิกษุรูปเดียวก็ทำไม่ได้ แม้ทำไปก็ไม่เป็นอันทำ เป็นการทำที่ไม่ถูกต้อง ไม่อาจให้การออกจากอาบัติสำเร็จผลได้ สังฆาทิเศษจัดเป็นครุกาบัติมีโทษหนัก แต่เบากว่าปาราชิก ซึ่งผู้ละเมิดสามารถทำคืนคือ ทำตนให้หลุดพ้นจากอาบัติ คืนความบริสุทธิ์ให้แก่ตนได้ โดยปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เรียกว่าอยู่กรรม เหมือนคนทำผิดได้รับการตัดสินให้จำคุก ต้องปฏิบัติตามคำตัดสินโดยไปอยู่ที่เรือนจำ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเรือนจำตามกำหนด เมื่อพ้นโทษแล้วถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ สามารถกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สังฆาทิเศษมี สิบสาม สิกขาบท คือสังฆาทิเศษสิกขาบทที่หนึ่ง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ปล่อยสุกะเป็นไปด้วยความจงใจ เป็นสังฆาทิเศษ เว้นไว้แต่ฝัน เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องสังฆาทิเศษ อธิบายความโดยย่อว่า คำว่าปล่อย คือการกระทำให้อสุจิเคลื่อนจากฐาน กล่าวคือทำให้พ้นจากอวัยวะเพศออกมา คำว่าสุกะ คือน้ำอสุจิ ท่านแสดงไว้ว่าได้แก่น้ำอสุจิสีต่างๆรวมสิบสีเช่น อสุจิสีเขียว อสุจิสีเหลืองเป็นต้น คำว่าเป็นไปด้วยความจงใจ คือรู้อยู่ รู้ดีอยู่ ตั้งใจฝ่าฝืนละเมิดปล่อยอสุจิออกมา คำว่าเว้นไว้แต่ฝันคือ ยกเว้นความฝัน ได้แก่ฝันไปแล้วน้ำอสุจิเคลื่อนออกมา ภิกษุปล่อยน้ำอสุจิออกมาด้วยความจงใจ ด้วยความพยายาม เมื่อองค์กำเนิดใช้การได้ในเวลาแอ่นเอวในอากาศก็ตาม ในเวลาเกิดความกำหนัดก็ตาม ในเวลาปวดอุจจาระก็ตาม ในเวลาปวดปัสสาวะก็ตาม ในเวลาอวัยวะเพศต้องลมก็ตาม ในเวลาอวัยวะเพศถูกบุ้งคนก็ตาม ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกกรณี ภิกษุมีความจงใจ มีความพยายาม โดยมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง อสุจิเคลื่อนออกมาต้องอาบัติสังฆาทิเศษ วัตถุประสงค์ในการปล่อยอสุจินั้น ท่านแสดงไว้สิบประการคือ หนึ่ง เพื่อหายโรค คือมุ่งว่าจักเป็นคนไม่มีโรค หรือทำให้โรคหายได้ สอง เพื่อความสุข เพื่อมุ่งให้เกิดความสบายกายสบายใจ สาม เพื่อเป็นยา คือมุ่งว่าจักเป็นยา ทำเป็นตัวยา สี่ เพื่อเป็นทาน คือมุ่งว่าจักให้ทานแก่ผู้ที่ต้องการ ห้า เพื่อเป็นบุญ คือมุ่งว่าจักเป็นบุญ หก เพื่อบูชายัญ คือมุ่งว่าจักบูชายัญ เจ็ด เพื่อไปสวรรค์ คือมุ่งว่าจักได้ขึ้นสวรรค์ แปด เพื่อเป็นพืชพันธุ์ คือมุ่งว่าจักสืบสายพันธุ์ไว้ เก้า เพื่อทดลอง หรือมุ่งว่าอสุจิจะเป็นสีอะไร สิบ เพื่อความสนุก คือมีความประสงค์จะเล่น ในวัตถุประสงค์เหล่านี้ เมื่ออสุจิเคลื่อนออกมาด้วยวัตถุประสงค์แม้เพียงอย่างเดียว ก็อาบัติสังฆาทิเศษค่ะ องค์แห่งอาบัติ หนึ่ง ภิกษุจงใจ พยายาม คือมีความกำหนัดและเจตนาให้อสุจิเคลื่อนจากฐาน แม้เพียงแค่แมลงวันกินอิ่ม เป็นอาบัติสังฆาทิเศษ สอง ภิกษุจงใจ พยายามให้อสุจิเคลื่อน แต่ไม่เคลื่อน เป็นอาบัติทุลลัจจัย สาม สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ มีเจตนาธรรม จึงต้องอาบัติ ไม่มีเจตนาไม่ต้องอาบัติ สี่ สิกขาบทนี้เป็นอานัตติกะ ทำด้วยตัวเองจึงต้องอาบัติ ใช้ให้คนอื่นทำ คือสั่งให้คนอื่นทำ ทำให้อสุจิของเขาเคลื่อน ไม่ต้องอาบัติ แต่สั่งให้คนอื่นทำให้แก่ตนเอง จนอสุจิเคลื่อนก็ต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันมิให้ภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน คือมิให้ภิกษุปล่อยสติไม่ควบคุมอารมณ์ปรารถนาเข้าไว้บ้าง มิให้ทำไปตามอารมณ์ปรารถนาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยเมื่อองค์กำเนิดใช้การได้เพราะถูกกระตุ้นหรือถูกกระทบ หรือเพราะจิตเกิดอารมณ์ปรารถนาขึ้น แล้วจงใจพยายามให้อสุจิเคลื่อนออกมา โดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ที่ไม่มีการควบคุมสติเช่นนี้ จะกลายเป็นความเคยชิน ทำได้เป็นประจำ หรือควบคุมไม่ได้ ก็จะเกิดผลตามมามากมาย ด้วยเหตุนี้เมื่อมีการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้น และชาวโลกตำหนิโพลธนา พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วย จึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทห้ามและปรับโทษไว้ สาเหตุสำคัญในสิกขาบทนี้คือ การแกล้งทำให้อสุจิเคลื่อนนั้น มีผลกระทบทั้งแก่ตนและสัตว์ดังนี้ หนึ่ง เพราะเป็นเหตุที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี สอง เพราะเป็นการบั่นทอนกำลัง สาม เพราะทำให้สัตว์ในน้ำอสุจิตาย สี่ เพราะทำการกระทำซุกซนสัปปดน อันภิกษุไม่ควรทำ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุผู้มีน้ำอสุจิเคลื่อนเพราะฝัน สอง ภิกษุผู้ไม่ประสงค์จะให้น้ำอสุจิเคลื่อน แต่เคลื่อนออกมาเองตามธรรมชาติ สาม ภิกษุผู้วิกลจริต สี่ ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่าน ห้า ภิกษุผู้กระสับกระส่ายเพราะเวทนา หก ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติคือ ผู้เป็นอาทิกัมมิกะ ได้แก่พระไสยสกะ วินีตวัตถุ วินีตวัตถุซึ่งเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล และทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติ มีมากเรื่องด้วยกัน ขอแสดงเป็นบางเรื่องเพื่อเป็นตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ภิกษุรูปหนึ่งฝันไป อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าไม่เป็นอาบัติ เพราะไม่มีความประสงค์จะทำให้เคลื่อน ภิกษุรูปหนึ่งถ่ายปัสสาวะอยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าไม่เป็นอาบัติ เพราะไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ภิกษุรูปหนึ่งนึกถึงกามารมณ์อยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า ถ้าไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ภิกษุผู้ตรึกไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อนอยู่ ไปอาบน้ำอุ่นอสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อมีความประสงค์จะให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน ไปอาบน้ำอุ่น แต่อสุจิไม่เคลื่อน ทรงตัดสินว่าเมื่อมีความประสงค์จะให้เคลื่อน แต่ไม่เคลื่อน ไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ต้องอาบัติทุลลัจจัย ภิกษุรูปหนึ่งเป็นแผลที่องค์กำเนิด เมื่อกำลังทายาอยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่ได้มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน เกาอัณฑะอยู่อสุจิเคลื่อน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินทาง อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งให้องค์กำเนิดเสียดสีขาอ่อน ด้วยประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน อสุจิเคลื่อนดังตั้งใจ ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงบอกให้สามเณรช่วยจับองค์กำเนิด เมื่อสามเณรจับอสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งจับองค์กำเนิดของสามเณรเล่นอยู่ อสุจิของตนเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงใช้มือบีบองค์กำเนิด แต่อสุจิไม่เคลื่อน ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ต้องอาบัติทุลลัจจัย ภิกษุรูปหนึ่งกำลังดัดกายอยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าเมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดเพ่งดูองคชาตของมาตุคาม หรือแม่บ้าน อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษและตรัสว่า ภิกษุผู้มีความกำหนัด ไม่ควรเพ่งดูองค์กำเนิดของมาตุคาม รูปใดเพ่งต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงใช้มือสีองค์กำเนิด อสุจิเคลื่อนทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งเดินลุยน้ำไป อสุจิเกิดเคลื่อนขึ้น ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงสอดองค์กำเนิดเข้าไปในทราย อสุจิเคลื่อน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงสีองค์กำเนิดบนที่นอน อสุจิเคลื่อน จึงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อท่านผู้ฟังทราบเกี่ยวกับความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดว่ามีข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมทำตามความเชื่อเหล่านั้นกันนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระจะได้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเราเอง และไม่เผลอไปทำบาปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อกันให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดบัวบูชาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน ขอให้พวกท่านพ้นจากความอยู่อย่างลำบาก ขอพวกท่านจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มีเทิน สาธุ